กลัวเนาะ
สวัสดีคุณผู้ชม
ไหนขอดู
วันนี้พามากิน Swensen's เนื่องด้วยว่า
ต่อกราฟ
อุ้ยน่ากลัว กำลังดูต่อกราฟผม วันนี้พามากิน
ความหมายมันเหมือนกันกราฟอะ
Swensen's เนื่องจากว่า เอ่อ เราดูเปิดดูว่ามันมีโปรโมชั่นนะคุณผู้ชม
หมดเขตตั้งแต่สิบตุลา
หนึ่งร้อยบาท แต่ปรากฏว่าพอมาถึงแล้ว เปิดดูอีกรอบนึง <laughs> มันหมดเขตไปแล้ว ไอ้หนึ่งร้อยบาทนั้นหมดเขตไปแล้วก็ต้องกินธรรมดา ไม่ใช่กินธรรมดา ก็ต้องจ่ายธรรมดาตามราคาปกตินั่นเอง แต่มาถึงแล้วก็ต้องกินซะหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียความตั้งใจ นี่เขาบ่นใหญ่เลยเขาบอกว่า ลดความอ้วนแล้วพาเขามากินไอติมเขาบอก กินไหม
กิน กิน
ก็เหล นี้ แม่ลูกอ่อน เอ้ยไม่ใช่แม่ลูกอ่อน
ยัง
นั่งห่างกันสักพักมีพลาสติกกั้น
เดี๋ยวก็ขึ้นรถคันเดียวกันอยู่ดีค่ะ
ช่วงนี้ไปร้านไหนก็คนน้อยนะ คนน้อยมากเลย แต่ละร้านอาหารแต่ละที่ก็จะแบบจัดโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นออกมาแบบว่าดึงดูดลูกค้าให้แบบว่ามากินกันเยอะๆอย่างเงี้ยนะ แต่ก็จะไม่นานหรอกเป็นโปรโมชั่นแบบว่า ห้าวัน โปรโมชั่นสิบวันอะไรอย่างเงี้ย
บางร้านวันเดียวด้วย
เออบางร้านจัดแค่วันสองวันโปรโมชั่นดึงลูกค้า พอลูกค้ามาก็ก็มาแค่สองวันนั้นแหละ <laughs> แล้วก็ไม่มาอีก จริงๆวันนี้จะไปกินยำนะคุณผู้ชม ยำอะไรนะ
ยี่สิบบาท
ทุกอย่างยี่สิบร้านแซ่บสัตว์
ทุกอย่างยี่สิบชื่อร้านอะไรนะ
แซ่บสัส
แซ่บสัตว์แซ่บสัตว์
แซ่บสัตว์ยำแซ่บสัตว์ เยี่ยมมาก
แซ่บสัสอะไรอย่างเงี้ย
เขามีหลายสาขาอยู่
ตั้ง กูว่าชื่อร้านกูตั้งแล้วนะ <laughs> มีชื่อร้าน
แต่ร้านเราอ่ะเราต้องกว่านี้แจกก็แจกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คิด โอ้ยอะไรก็คิดไป
คนมันชอบจำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วตั้งดีๆไม่มีคนจำหรอก
มันก็ มันก็ไม่ควรร้านยำบ้าอะไรแดกก็แดกไป
ควรค่ะมันจะได้ดัง
ตอนนี้ มีคนถามว่าคือระยำเปิดหรือยังเปิดหรือยังทุกวันเลย
มีแต่เจเบียร์คนละยำมาเปิด
มีลูกค้านะบอกว่า search หาร้านคือระยำแล้วมันไม่เจอค่ะมันขึ้นแต่คนละยำ
นี่ไงตอนนี้มาเปิดที่แหลมฉบังแล้วใคร
เออ
ๆไม่แดกสกปรก
อยากให้เราไปรีวิวมั่ง
ไม่
ไม่ชอบการพูดจาช้า
ปากก็ไม่ดีด้วย
ไม่ชอบเออไม่ชอบการแบบ
เหมือนไปขอ
จองหองอ่ะ
สกปรกอ่ะ
เออเหมือนไปขอมันแดกใช่แบบที่แนนพูดอะ จองหองไป
เอาลงเลย
ดังได้ก็ดับได้เป็นไงดับกลิ่น
อืมลงก็ไม่กลัวนะก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ
ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วคนก็ด่าเยอะแยะ
เออไม่ได้ซีเรียส เพราะมันก็คือเรื่องจริงเราไม่ชอบใช่เราไม่ชอบแบบว่า
มันก็ไม่ชอบ
อันนี้สาขาที่เท่าไหร่นะสาขาที่ยี่สิบ
สกปรก ยี่สิบเดี๋ยวก็เจ๊งแล้วอีดอก
ไม่หรอก
สิบเก้าสาขาปิดหมดแล้ว
การที่ การที่พูดจาหยาบคายพูดจาโผงผางปากเสียมันเป็นทุกคนแหละเราก็เป็นถูกไหมแต่แบบแต่เขา
ไม่แต่แต่
เดี๋ยวคนรู้กาลเทศะ
ไม่ใช่อ่ะ
แต่อันเนี้ยคือโพสอะไรนะมีแต่
เออ เออมันมันไม่ใช่
โพส แบบ ล้างหอยสะอาดหอยเหมือนล้างแบบเปรียบเทียบแบบคือทุกคำโพสของแกที่ต้องไปอ่านแบบ
เออ สกปรก
ต่ำอ่ะขนาดเราว่าไม่ใช่คนพูดจาไพเราะนะเว้ยพอไปอ่าน
เรายังขี้เดียจเรายังขี้เดียจ
โพสมันโพสมัน
อะไรเออ
เออคิดแต่อะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
เรายังขยงเลยคำพูดคำจาขนาดเราก็พูดหยาบนะพวกเราไม่ใช่พูดไม่หยาบ
เออทุเรศ
นี่มาแล้วหนึ่งอย่างนะคุณผู้ชม
ของเทส
มันรีบบอกเลยมันกลัวแย่งมัน
ก็เพราะอ้วนนะ จำไว้หน้าเค้กอร่อยเสมอแต่เชอร์รี่บนหน้าเค้กอร่อยกว่าจำไว้
มีคนบอกไม่กิน
ไม่อยากใช้มือ
ทำให้เป็นเรื่องยุ่งยาก ไม่อันเนี้ยอันเนี้ยไม่ใช้มือมันไม่เป็นไรเพราะมันกินได้อยู่ข้างบนแต่ข้างล่างอ่ะไม่ใช้มือลองลองไม่ใช้มือที่มันจะกิน
มามันต้องใช้ช้อนอยู่แล้วข้างล่าง
เอาจะเก่งก็ต้องเก่งให้สุดสิคนเราอ่ะ
หรือเอาพอเงยหน้าขึ้นมาหน้าก็เป็นหมาเลยอ่ะ
เขาเหมือนแบบ จะเปิดร้านยำอยู่แล้วหรือเปล่า
อืม
เห็นว่านางก็เออพอมีชื่อเสียง คือร้านมันเปิดแรกๆอะคนมันเยอะอยู่แล้วแหละแต่ว่าลูกค้ามันไม่ได้ติดแบบกลับไปกินซ้
ทุกร้านแหละเวลาเปิดแรกๆมันก็จะแบบคนเยอะทุกร้านเป็นทุกที่
ำแต่บางร้านเปิดแรกๆเงียบ
ร้านเราไง <laughs> คือระยำไง
แล้วเราแรกแรกแรกๆคนเยอะหรอกหลัง
เปิดแรกๆโนจ้าบางคนเยอะตอนสองสามวันหลังมาแล้ว
ๆไม่เขาไปถึงแรกๆเขาไม่ได้บอกว่าวันแรก
อันนี้หมายถึงร้านที่เปิดวันสองวันแรกอะมีร้านเจ๊เบียร์ที่เปิดวันสองวัน
นี่นี่นี่กำลังคุยนี่กำลังพูดพูดคุยกันถึงเกี่ยวกับเรื่องการเปิดร้านนะคุณผู้ชม
อ่ะ ร้านเราวันแรกแต่ยอดแค่เก้าพันกว่าเกือบหมื่นก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
เออ
กำไรอ่ะไม่มี
กำไรไปกับลูกน้องหมด กำลังพูดถึงการเปิดร้านอยู่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้กำลัง กำลังรอพี่เอ๋ยพี่เอ๋ยกำลังจะลงทุนร้านเร็วๆนี้ก็จะไปเป็นลูกน้องของพี่เอ๋ยนะจ๊ะ
เมื่อกี้ได้ยีเอ๋ยคืออะไร
สนิทกัน
โอ้โหทำไมเยอะจังเลย วิปครีม
มันไม่หิวหรอ
บอกแล้ววันนี้อยากกินไง
นี่หรอ
วันนี้อยากกินมากนะคุณผู้ชม
กินวิปครีมได้ไหมเนี่ยกินวิปครีม
วันนี้มันหนึ่งฟรีหนึ่งวิปครีมอ่ะ
จำไว้เชอรี่อยู่บนหน้าเค้กอร่อยเสมอ
จริงๆอยากอยากกินเชอร์รี่ที่เป็นช็อกโกแลตมากกว่าว่ะ
กูดูของเหรอ ก็ไอ้กุ้ง
เซตนี้เป็นเซตตอแหลระหว่างคนท้องนะคะคนท้องคนกินหรือเปล่า
มันท้องไดเอทอีดอก แต่หวานมากไม่ได้เลยเบาหวาน
หลานอยากกินกินเพราะหลานอยากกินเหรอ
คือมันเล็กมากคุณผู้ชมมันเล็ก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 ไป
มันเป็นครีม
เวลากินจะเป็นเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตละ เป็นคนที่ชอบกินไอติมมากนะคุณผู้ชมแต่ว่าเคยนั่งนึกสภาพตัวเองว่า อายุเก้าสิบแล้วจะนั่งกินไอติม Swensen's อยู่เนี่ย มันจะเป็นยังไง
เมืองนอกเขาก็นั่งกินกันนะพี่เพราะเป็นแก๊งเลยนะแก๊งคุณยายอ่ะ
อืม บางคนชอบกินไอติมมาก
ตกลงมันจะดูน่ากินมันจะดูสกปรก
จะลองดูว่ามันเข้าได้ไหม มันเข้าไม่ได้เว้ยมันเลยอีกหน่อยนึง
ไม่อิ่มแล้วเนี่ย
สตรอเบอรี่ กินให้หน่อย
อะไรสตรอเบอรี่
คือเนี่ยแยมสตรอเบอรี่อ่ะ ลืมบอกมันว่าไม่เอา
เจ็ดโจ
คือในเฮอริเคนมันจะมีมุมหนึ่งที่ใส่สตรอเบอรี่ไว้นะ เป็นคนไม่กินสตรอเบอรี่ไงคุณผู้ชม เฮ้ยให้กินแค่สตรอเบอรี่
มันก็ยังไม่หมดนะ
ตักใหญ่เลย มันจะมีมุมหนึ่งเป็นสตรอเบอรี่ มุมหนึ่งเป็นแยมสับปะรด แล้วก็เป็นช็อกโกแลต
เนี่ยแต่บางคนก็เห็น
กูเห็นแล้วกูจะอ้วกกูเป็นโรคกลัว
กินไม่หมด
โกลู อ่าคือชอบมากเลย
กินหมดแล้วเดินทางกลับบ้านคุณผู้ชม
ถอดน้ำปุ๊บอะ
กำลังเดินทางกลับบ้านนะจ๊ะ
ด่าด่า
เช็คบิลเหลือจาก
ภาษาไทยเลยภาษา
หกร้อย หกร้อย
พิมพ์แปลเป็นภาษาเกาหลี
เอ่อ
เนี่ย
หกร้อยยี่สิบเจ็ดบาท ลดเหลือ ห้าร้อยกว่าบาท ห้าร้อยหกสิบ ก็ลดไปเยอะนะคุณผู้ชม ลดเยอะใช้บัตร สมาชิก Swensen's นะครับ ก็จะมีส่วนลดให้นะ โอ้ ลดไปเยอะนะ ลดไปเยอะเหมือนกัน เกือบร้อย สมัยนี้นะ กินอะไรไม่มีส่วนลดไม่ค่อยอยากจะกินนะ ถ้ามีส่วนลดมันก็ยังโอเค
ไม่โอเคหรอก
โอเค นี่คนไม่กิน
ฟันดูหักแต่
คุณคุณท้องคุณท้อง ตอนนี้เราก็เดินกลับบ้านกันนะคะเพราะว่าเงินหมดตัวแล้ว ไปช็อต
เงินหมดไปหาที่แต่ไม่ได้วันอังคารอ่ะผิด
นานๆออกมาเดินที
เฮ้ยขอไปเยี่ยวล็อกอยู่รถอยู่ล็อกอะไรวะลืมไปเป็น
เออ
รอก็ได้
เพื่อนหน่อย หนูหนูไม่ได้ใส่แว่นตามาไม่รู้มอง
มันก็เดินเข้าคำทางไปอย่างเงี้ย
แต่แล้วกูจะหารถเจอไหมล่ะ
คือนอกนอกจากมากับคนท้องแล้วมากับคนตาบอดด้วย
ตาก็ไม่ได้ใส่
เป็น เป็นคนท้องและคนตาบอดในคนเดียวกัน
แล้วบางทีบอกว่าแม่ใส่แว่นน้ำพุเดินไปบิ๊กซีอะดีดอก
สตรีมีครรภ์ผู้พิการ
เออ
ครบ
แล้วมีวันหนึ่งมันไม่ใส่แว่นทั้งสองคนมันจูงกันข้ามถนน
เข้าบิ๊กซี
คิดดูว่าใครจะโดนรถชนก่อนกัน นี่ก็ไม่ใช่ว่าตาดีนะคุณผู้ชม เดินกันสามคนกลางคืน นี่คือโจรมาก็ไม่มีใครรู้นะ
ตาดีได้ตาร้ายเสีย แต่สายตามันเริ่มเปลี่ยนต้องไปตัดใหม่แล้ว
เคยเคยแบบว่าเมาแล้วไปคุยกับคนใครก็ไม่รู้คิดว่าเป็นเพื่อนตัวเองนั่งคุยเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเพื่อนก็เดินมาตามถามว่ามึงคุยกับใครอ้าวไม่ใช่มึงเหรอวะ
สองปีแล้ว
ไอ้นั่นก็จะคุยด้วยรู้เรื่องเหมือนเป็นเพื่อนกู
นี่ จูงเลยจ้ะคือไปจูงเลย
ทีแรกมันมองเหมือนกันอีดอก
จับมือ
เอออีนั่นก็เมา แล้วแล้วนั่งคุยกันเหมือนเป็นเพื่อนกันมาด้วยกัน
ออกได้สองทางนี่หว่าลืม มีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ
มันจะเรื่องใจ
เพลงแฟนฉันปะวะ
ไม่ใช่
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห้งแล้งปานใด ไม่อาจแปรเปลี่ยนใจฉันนั้น ขอให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันก็ไม่หวั่น
น่ารักจังเลย หมาหมา พอแกล้งเอาเสียงครับคือมันจำเสียงได้ไงมันหาเขาใหญ่เลยอะ พอมันหาเจอมันกระโดดกระโจนใหญ่เลย โอ้ยเสียงเสียง
ตอนนี้กำลังขับกลับบ้านนะคุณผู้ชม ไม่ได้ เปิดถ่ายในรถมานานมากแล้ว
ไม่ใส่แว่นตา มามองไม่ค่อยเห็นแต่ก็ดูไม่ค่อยเงียบนะพัทยา
มันก็เงียบกว่าเมื่อก่อนแหละแต่ว่ามันก็คือเหมือนก็ดีขึ้นแล้วไง
อันนี้มันเป็นสถานที่ปกติเนาะไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวเราต้องไปดูที่ท่องเที่ยวเนาะถ้าที่ท่องเที่ยวคงเงียบ
เออต้องไปดูที่ท่องเที่ยว แต่อย่างซอยคาวบอยเฮ้ยไม่ใช่
บัวขาว
ซอยบัวขาว
ซอยคาวบอย
คาวบอยอยู่กรุงเทพ ซอยบัวขาวหรือว่า
<laughs>
Walking Street อย่างเงี้ย ก็เงียบกริบ ไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อน
เออไม่ได้ไป walking โคตรนานแล้วอะ ไม่รู้เป็นไงเนาะ
เงียบตอนที่กูไปที่มีผับอยู่ก็เงียบ
กูไม่ได้ไปกี่เดือนแล้ววะไอ้เหี้ยตั้งแต่
ท้อง
ครั้งสุดครั้งสุดท้ายที่ไปคือ ต้นเดือนมีนาตอนที่ไปเที่ยวกับผัวแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ก็ไม่ได้ไป
โอ้ย รูนี้แคบไม่ออกรูนี้ดีกว่า
แล้วแต่ก่อนไปเดินวอล์ก
นี่ไงนี่ไงไลฟ์สดแล้วเนี่ย
อะไรใคร
ผัวมันนี่ไง
ป้าแกก็ไม่ได้หน้าตาดีอะไรแบบไม่ได้ดูแซ่บนะดูเป็นป้าๆนะ
ก็เขาคบกันมาตั้งนานแล้วอีดอก
ไม่หมายถึงว่าตอนนี้ที่แกมาบ้าผู้ชายเนี่ยแกก็ไม่ได้แบบดูเปลี่ยนแปลงตัวเองว่าแบบแต่งตนแต่งตัว
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไงแต่เขามีตังค์เขาเปย์ผู้ชายจบไหม
ดอก
นี่เขาจะบอกกันว่าเปลี่ยนไปตั้งแต่มีเงินผัวเขาก็พูดอยู่นี่ไง
ผัวผัวถึงบอกไงสวย
สวย <laughs> แต่หน้าเหมือนอีป๊อปนะมาขายทุเรียน
ไม่เหมือนแต่ว่าเพื่อนเพื่อนดูดีกว่า
ว่าอีดอกต้องว่านะเหมือนหมา
เพื่อนดูดีกว่า
อันนี้ผัวนางเหรอ
เออ
นางไม่เห็นสวยเลยวะผัวนางมันไปเอาเมียใหม่จบจบไป เออมึงก็ไปหาเที่ยวมึงสิ
เนี่ยเที่ยวทุกคืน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 เนี่ย
คือใครใครเที่ยวคืนใคร
สมัยก่อนไง
ทำไมอ่ะ คนเป็นผัวนอนลอยรถไปสิ
เที่ยวทุกคืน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 
ทำไม
พูดเหมือนเขาเนี่ย กูเอ่ยจ้ะกูเอ่ยเลย
ก็มาดิครับ
ถ้าเฮี้ยกูเอ่ยเลย
ก็มาดิก็มาดิ
มึงไม่ต้องเอ่ยหรอกเดี๋ยวคนเขาก็รู้กันทางเฟซเลยไอ้เหี้ยออกข่าวขนาดนี้
สวย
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 บอกว่าสวยหรือสวย
สวย
สวย
เขาเรียกคนอุดรไงอีดอก
สวยเหรอ
ไอ้แบบมึงพูดเหมือนมึงสวยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ป่าชดเออประมาณนั้น คือเรากำลังนินทาชาวบ้านกันใช่ไหม
ฟังถ้าฟังแบบไม่รู้ ความหมายนึกว่าผู้ชายเป็นแบบเกย์เป็นหัวโปกไอ้ดอกฟังจากคำพูดคำจา
อืม
ใช้สุรุ่ยสุร่ายอย่างเงี้ย
มีใช้สู้รุ่ยสุร่ายแบบพูดเหมือนหัวโปกมากเลย
สักวันหนึ่งเธอต้องมายืมฉัน แต่ฉันเคยไม่เคยห้ามข้ามไปทำบุญ
ก็แอบไปมีผัวไงผัวมันอะ
แอบไปทำบุญอะไรทำบุญกับผู้ชายเหรอครับ
เออ
บอกครับสวัสดีครับ
กลับบ้านมาคุยแต่เรื่องผู้ชายครับผม
กลับบ้านมาคุยแต่เรื่องผู้ชายเนี่ย
เหมือนอีเนี่ย เหมือนเหมือนอีแนนเลย
เหมือนมึงอะ
เอา กูคุยเรื่องผู้ชายที่อะไรกับใครวะ
นั่งกินข้าวกับแม่กูก็เนี่ยมึงกูไปกับผู้ชายอย่างงู้นอย่างนี้แม่กูต้องรู้เรื่องด้วยไหมอีดอก
เอาอีควายกูเมากับมึงไหม
แต่แม่กูนั่งอยู่ข้างๆกูไหม
วันนั้นเก็บกดขอเลยเหอะแอบ
แม่กูก็นั่งอืมอืม
ขอโทษค่ะแม่
แอบจับได้ในห้องน้ำ
ไม่ใช่เออแม่
โฮลีดอก
เอาล่ะตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคุณผู้ชมหลังจากที่ไป เดินข้างนอกมานะแล้วก็ไปกินข้าวกิน swensens มานะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาต ทำงานก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยว เทปหน้าจะพาไปกินอะไรก็เดี๋ยวติดตามมาดูแล้วกันนะจ๊ะสำหรับคนที่ ติดตามเราอยู่กับช่องจิงโจ้โชว์เจ๋งยังไงก็ ไม่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชม ขอเลยแล้วกันฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะกับจิงโจ้โชว์เจ๋งกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับถ้าอยากชมคลิปใหม่ๆถ้าไม่อยากพลาดนะจ๊ะแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบทาน swensens เหมือนกันนะครับส่วนส่วนคลิปหน้าจะพาไปกินอะไรหรือพาไปร้านไหนหรือว่ามีโปรโมชั่นดีๆจากที่ไหนหรือว่าจะพาไปเที่ยวกับใครยังไงก็ติดตามดูแล้วกันกับจิงโจ้โชว์เจ๋งสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมสวัสดีครับ